สวัสดีครับ ผม พิจิตรอินทรมาน นะครับ เป็นอาจารย์ พิเศษของโรงเรียนมารุโช สอน เกี่ยวกับ ห้องอาหาร การบริการห้องอาหารหรือ Service Sequence Service นะครับ สอนระดับแบบกึ่ง Fine Dining นะครับ คือ ให้ได้น้องๆได้ เรียนรู้ที่มันเป็น up skill ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะ ส่วนตัวผมเองก็ผ่านงานโรงแรมมาเยอะ นะไม่ว่าจะเป็นแชงกรีล่ารอยัลคลิฟสวิสโซเทลอโนมาสวิสโซเทลหรือว่า แลนด์มาร์คหรือแม้แต่แม้แต่เป็นผู้จัดการ ไอริสผับหรืออะไรแล้วแต่ ส่วนตัวเองทำงานที่สวิสโซเทลห้อง fine dining ก็เกือบสิบปี เกือบสิบปีนะครับ ก็เอาความรู้ความสามารถที่ตัวเองพอมี เอาประสบการณ์มาเล่าให้น้องๆที่มาเรียนกับเรา ให้ได้ เอาไปใช้งานจริงในอนาคตเมื่อน้องไปฝึกงานที่โรงแรมนะครับ มารุโชดียังไง หนึ่ง คอร์สการเรียน ไม่นาน แต่คุณได้ความรู้เยอะมาก ได้ความรู้จากไหน หนึ่งนอกจากได้ทฤษฎีแล้วสองคุณยังได้อาจารย์พิเศษที่ มีความรู้จริงๆ อย่างเช่นเรื่องไวน์ เอาซอมมาสอนอย่างเงี้ย บาร์บาร์ ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติก็ได้ อาจารย์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยใครก็รู้จักอะไรเงี้ยมาสอนนะครับแม้แต่ แล้วก็แต่ละคนเอาประสบการณ์เอาความรู้จริงๆที่ได้ปฏิบัติงานจริงมา มาสอนน้องๆที่มารุโชเพราะงั้น เราจะได้เปรียบกว่าน้องๆบางท่านที่เป็นบางคนที่ไปเรียนตามวิทยาลัยมหาลัยซึ่งใช้ระยะเวลาหลายปีของเราของเราไม่ถึงปี และแน่นอนที่สุดคุณ เมื่อจบจากเราไปแล้วคุณสามารถที่จะไปหา งานหรือว่าไปฝึกงานในที่ต่างๆก่อนที่คุณจะไป ทำงานหรือก่อนที่คุณจะไป อยู่เรือสำราญอะไรทำนองนี้ นะครับบางคนชอบไปอยากไปนะครับในส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการที่ได้มาเรียนที่นี่นอกจากได้ความรู้จากอาจารย์ทำจริงนะครับ และบุคลากรของเรา ก็ มีความรู้ความสามารถ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะพัฒนาหลักสูตรของเราไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่มีอยู่แค่นี้หลักสูตรของเราตอนนี้เราสมมติเรามีหนึ่งต่อไปต้องมีสองสามนะครับเพราะงั้นผู้ปกครองทุกท่านหรือว่านักศึกษาหรือว่า ใครก็แล้วแต่ที่สนใจจะเรียนรู้เรื่องด้านบริการฝั่ง เอฟ แอนด์ บี ทั้ง เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามามารุโช คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนตัวเองก็ภูมิใจที่ได้มาเป็นอาจารย์พิเศษที่มารุโชด้วยเพราะน้องๆแต่ละคนน่ารักนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็น่ารัก พวกบุคลากรที่มาเรียนกับเราก็จบไป ก็ได้ไปฝึกงานที่ดีได้ไปทำงานที่เรือก็หลายๆคน เพราะงั้นฝากเลยครับ MaruCHOT เรียนดีเรียนเด่นประสบการณ์ล้วนๆทฤษฎีน้อยครับขอบคุณ